นะคะ เกี่ยวก้อยด้วยจ้ากับคุณพี่เต้ยเคยสกลค่ะน่ารักมากเลยนะคะพี่ยุก็ขอเกี่ยวก้อยกับคุณพี่เต้ยเคยสกลค่ะขอบคุณไลฟ์สดเราพูดอะไรกันเนาะเขาคุยอะไรกันก็ไปดูแต่ละที่นะคะ <laughs> ก็เขาว่าทำ ขอบคุณนะคะพี่ๆทักทายกันได้เลยนะคะทุกท่าน อีกนิดนึงนะคะทุกท่านนึงนะคะพี่บุญเรือน <laughs> สวัสดีค่ะพี่บุญเรือนสินพิภาพปลอดภัยนะคะพี่สุบานพี่สาวคนสวยโชคดีค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้มีใจดีด้วยนะคะพี่อนุมาทักทายกันเพราะว่าเราเป็นเพื่อนที่น่ารักกันทุกคนเลยนะคะใช่เลยค่ะพี่ๆ creator นะคะสวยหล่อน่ารักใจกันไปไหนคะไปไหนคะไปถึงจุดหมายค่ะไปแล้วแล้วก็ไปอีกนะคะไปขยายองค์กรของเราให้กว้างไกลกว่าเดิมค่ะไปหาสิ่งใหม่ๆไปหาเพื่อนมันมีความสุขทุกวันเลยค่ะพี่หล่อสืบกลางพี่ชายสุดหล่อนะคะก็สวัสดีค่ะพี่อนุมาคนสวยพี่อมรแสงสว่างอยู่ทักทายคือเก่าจ้าว่างแล้วจ้าขอบคุณนะคะวันนี้พี่ยุทานข้าวกับอะไร <laughs> ใช่ค่ะจะไปฟังเพลงนะคะฟังเพลงพี่อมรเนี่ยแหละค่ะ ซ้อมไว้เลยนะคะพี่อมร เสียงดีหนวด ดาวสุขสว่างเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะเพื่อนลุงหนวดก็ส่งดาวนะคะสวยจังเลยนะคะไลฟ์นี่หนาวเลยนะคะบางวันนะคะทุกท่าน คุณแม่คำศรีบอกว่าบ้านแม่เดิมตกลินลินพี่เต็มบอกตกแต่เช้าแล้วค่ะน้องเจิดออก สายมาตอน อะไรนะคะมาตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะน้องเจิดอ๋อบ้านพี่อ๋อ <laughs> ใช่ค่ะจะก็อยากไปฟังเหมือนกันนะคะเพลงอันนั้นค่ะที่พี่อมรบอกเป็นอาจารย์ พี่อมรบอกมากินข้าวกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ทานอะไรคะพี่อมร <laughs> เอาฝนตกทุกวันเลยนะคะก็น้ำจะเยอะนะคะทุกท่านก็เป็นกำลังใจพี่อนุมานะคะ ของเจิดก็ทุกตอนเย็นค่ะเจิดรัก <laughs> พี่ออน อรนัท นึกออกแล้วเปียทักทายค่ะแวะมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะพี่บุญเรือน ขอบคุณนะคะพี่บุญเรือนคนแรกเลยน่ารักจังเลย <laughs> ทุกคนทักทายพี่พันนีได้ก่อนเลยนะคะขอบคุณนะคะพี่พันนีพี่อมรคุณพันนีสวัสดีนะคะ พี่อมรก็สวัสดีพี่พันนี พี่อมรแสงสว่างนะคะคุณอรณัฐคนสวยสวัสดีนะคะ <laughs> พี่อมรน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> พี่อนุมานะคะจะลืมพี่เต้ยไปเลยนะคะพี่เต้ยคงทำงานอยู่นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่เต้ยพี่เต้ยเขยสกลคุณย่าแดงผัดทุกวันเลยนะคะ ทุกท่านเวลาแดดออกแล้วก็ผ้าตากนะคะแดดหุบก็เรียกผ้าเข้านะคะเจอเคยนะคะ นึกว่าเอาผ้าเข้าแล้วค่ะไปดูนะคะโอ้ยเปียกหมดเลยกับสวนแบบธรรมชาตินะคะภูเขาอะไรเงี้ยเยอะเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะช่วงฤดูฝนก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ <laughs> เวลาฝนก็ตกทุกตอนเย็นเลยค่ะพี่ๆ เช้าขึ้นมาก็แจ่มใสแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะครึ้มอีกแล้วนะคะ <laughs> แต่ละที่ที่สุดทำงานที่เรารัก <laughs> ก็เราต้องทำให้อย่างมีความสุขนะคะก็ไม่ต้องไปแข่งกับ พี่สุบันถามคุณพี่พรเทพนะคะว่าทักทายก่อนเราหรือยังคะพี่พรเทพพี่สุบันเทาลุนสารสวัสดีค่ะคุณพี่คุณยายยาวบุญสารนะคะขอบคุณมากนะคะคุณยายยาวทุกคนทักทายคุณยายยาวได้เลยนะคะสวัสดีนะคะพี่แอนนาจิลากุลชัยปราบสวัสดีค่ะน้องบันเจอสวัสดีค่ะพี่แอนนาพี่เต็มระยับศรีสวัสดีค่ะน้องทำงานขอให้มีความสุขนะคะกับการทำงานสนุกสนุกค่ะ <laughs> ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะทำด้วยใจรักค่ะมุ่งมั่นนะคะยังไงก็สำเร็จค่ะมาเลยนะคะคุณพี่เต้ย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยค่ะทักทายกันได้เลยนะคะในนี้มีแต่คนอารมณ์ดีมีความสุข อะไรว่าเลยค่ะสนุกสนุกค่ะคุณยายเยาวลุนสารคุณโกศลบุญธรรมสวัสดีค่ะคุณยายเยาวหล่อสมชื่อเลย <laughs> พี่หล่อสืบกลางสวัสดีค่ะคุณคำศรีคนสวยนะจ๊ะนะจ๊ะพี่หล่อสืบกลางก็สวัสดีพี่คำศรีค่ะดีทุกคนเลยค่ะพี่แอนนาจิรากุลชัยปราบนะคะพี่แอนนาขอเปิดดวงตาไว้นะคะไปทานข้าวหน่อยค่ะได้เลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่โกศล บุญธรรมทักทายครับกำลังใจครับผมขอบคุณนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ <laughs> อยากทำคลิปยาวเยอะๆเหมือนกันค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ ความสุขเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ ทำให้ดีที่สุดทำอะไรคะทำวันนี้ให้ดีขอบคุณมาเลยนะคะพี่หลอ <laughs> ไงคะพี่หลอฝนตกไหมเอ่ย แต่ละ <laughs> พอจะเริ่มรู้สึกเหมือนหิวข้าวมองไปนะคะอ้าวยังไม่ได้หุงเลยนะคะก็ต้องรีบหุงข้าวค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะพี่เต็มขอให้กิจการเจริญเจริญนะคะขายดีค่ะพี่เต็มขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะคะขอบคุณพี่หล่อครับ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่หล่อสืบกลางคุณกุหลาบขาวสวัสดีครับคุณกุหลาบขาวขอบคุณมากเลยนะคะสุดหล่อค่ะทักทายได้เลยนะคะทุกคนทักทายพี่อนุสิทธิ์นะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่อนุสิทธิ์น่าจะเปิดบ้านพร้อมเจอหรือเปล่าคะ นะคะใช่ค่ะทำแล้วเราก็ชินนะคะสนุกสนุกค่ะแรกๆก็แบบว่า ทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ <laughs> ทำอะไรสดครั้งแรกค่ะก็ให้นะคะก็ <laughs> เหมือนกัน ขอบคุณนะคะพี่ๆทุกท่านน่ารักทุกคนจ้าโชคดีเช่นกันนะคะพี่สุบานน่ารักจังเลย <laughs> พี่กุหลาบขาวไปเลยค่ะ <laughs> เนี่ยแหละค่ะที่เจอผ่านเรียวก็เพราะพี่ยุเนี่ยแหละค่ะ <laughs> คิดทุกวันเลยนะคะขอบคุณมาเลยนะคะพี่ยุให้คำแนะนำคนหล่อจะร้องเพลงแล้วพี่อมรทุกคนพี่อมรจะร้องเพลงแล้ว พี่อมรก็เสียงดี ชมตัวเองเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ก็พี่ระบบเมตาท่านก็น่ารักนะคะเปิดการไลฟ์สดไปทั่วสาธารณะเลยค่ะก็ชอบมากเลยนะคะสวัสดีส่งรักบรรเจิดสวัสดีค่ะพี่ยุพี่สาวคนสวยที่น่ารักนะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ยุขอให้กิจการนะคะคนหล่อสวัสดีแบบหวานๆคนหล่อมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงหนวดเพื่อนคุณลุงหนวดคนเดิมคนหล่อคนขยันทักทายกันได้เลย <laughs> พี่อนุมาบอกว่าถ้าตกแล้วตกอีกท่วมแล้วท่วมอีกล้างบ้านหลายรอบแล้ว ปีนี้ ใช่ค่ะบ้านพี่ยุตกบ่อยนะคะ พี่อมรบอกว่าน้องบรรเจิดไปฟังเพลงที่สกลนครพ่อใหม่ครับ อะไรว่าเลยค่ะสนุกสนุกค่ะคุณยายเยาวลุนสารคุณโกศลบุญธรรมสวัสดีค่ะคุณยายเยาวครับขอบคุณมากเลยนะคะ น้องอมรินก็ลดสติกเกอร์ได้เลยนะคะเขาว่าสติกเกอร์นะคะ พี่ทุกท่านน่ารักทุกคนเลยค่ะทานอะไรกันหรือยังเอ่ยทานข้าวกันหรือยังคะพี่เต็มทำอะไรทานคะวันนี้ เพื่อนลุงหนวดหัวเราะไว้ก่อนเพื่อความสนุกสนานใช่เลยค่ะเพื่อนลุงหนวด <laughs> พี่อุดมบอกว่าขอตัวครับผมได้เลยค่ะเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะพี่อุดมขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะโชคหน้า <laughs> เป็นไงคะน้องอัมบรินเป็นไงมั่งจ้าไม่ได้เจอกันส่งงานทุกวันงานที่เรารักค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็ต้องทำด้วยใจรักค่ะแล้วก็มุ่งมั่นนะคะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะคะคุณย่าแดงอ๋อ พี่แอนนาก็คุณคำศรีสวัสดีค่ะคุณบุญเรือนคุณพี่แอนนาก็สวัสดีคุณพี่คำศรีค่ะแล้วก็สวัสดีคุณบุญเรือนด้วยค่ะพี่เต็มก็สวัสดีนะคะพี่คำศรี ก่อนนะคะ ดีเจอติดแตะ พี่แอนนา สวัสดีค่ะ <laughs> ทานกับอะไรคะพี่อนุมาน่าจะกับผักนะคะ บ้านพี่อนุมามีผักพืชผักสวนครัวเยอะเลยนะคะ ขึ้นตามธรรมชาติก็ตกทุกตอนเย็นเลยค่ะพี่ๆ เช้าขึ้นมาก็แจ่มใส แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะครึ้มอีกแล้วนะคะ <laughs> แต่ละที่คุณวิวัฒน์นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ๆทักทายกันได้เลยนะคะ น่ารักทุกคนเลยค่ะวานก็ตกทุกตอนเย็นเลยค่ะพี่ๆ เช้าขึ้นมาก็แจ่มใส แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะครึ้มอีกแล้วนะคะ <laughs> แต่ละที่คนขยันทักทายคนขยัน <laughs> ความสุขค่ะ อยู่รอบตัวเรานะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ <laughs> จิตใจดีน้ำใจงาม <laughs> น่ารักจังเลยค่ะ